โอ้พูดเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะเดเลกับริเบคก้าหายไปไหนอะ
กูไม่รู้
พ่องไตปึ๊ดกูว่านะพวกมันน่าจะไปเซตยอสูตอกันสักทีหนึ่งนั่นแหละมั้ง ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ใครทำกับมึงเนี่ย มันตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันสัตว์ยอสุดต่อกูแล้วมันก็ พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหมเหี้ยไม่สีม่วงแล้วมันก็ร้อนชิบหาย มันคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูรู้สึกว่ากูจะจำได้นะแต่ว่ากู
เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ
โอ้มึงคือ ใครวะ
พวกกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ด้วย
กู
โอ้แม่เจ้านี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เว้ง
<laughs>
หายไปไหนวะ ฮะเมื่อกี้อะไรแบบวะ โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า มึงพูดเหี้ยอะไรของมึง ไม่นะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนั้นยังมีคนอยู่ ยังเหลือคนเดี๋ยวนะทำไมมันดูแปลกๆวะ ขำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย บ้าเบี้ยแบบแบบ อุ้ยตายอะไรวะเนี่ย
มึงพูดเหี้ยอะไร เฮียวีมึงพูดเฮียอะไรของมึงเนี่ยกูไม่รู้เรื่อง โอ้ยเสียงเป็นควยอะไรเนี่ยไอวีฮะมึงควรไปหาหมอก่อนนะก่อนที่มึงจะมาคุยกับกูเนี่ย
เฮ้ย กลับแม่งเลยสัตว์
อ้าวมึงจะทำอะไรอ่ะ
อ้าว
โอ๊ยสู้ความว่างว่างอันไกลโพ้น ปิ้ว งาม มึงไม่อายอ่ะวี เฮ้ย